คาแล้วก็จะมาบอกโปรโมชั่นต่างๆแล้วกันนะคะ ส่วนตัว African SX นะคะ เป็นสินค้าปลอดภัยนะคะ แล้วก็มี GMP รับรองได้มาตรฐานนะคะ ตัวนี้จะมี 60 เม็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,150 บาทนะคะ เหมาะคนที่ต้องการลดน้ำหนักประมาณ4กิโลไม่มีอาการลดยากดื้อยาก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ จะเห็นผลได้ไวระดับหนึ่ง แต่ถ้าคนที่เคสหนักๆเนี่ยมีอาการลดยากดื้อยานะคะ อ้วนมากไขมันพอกหน้าท้องต้นแขนต้นขาทานเก่งคุณแม่หลังคลอด ท้องผูกไม่มีเวลาออกกำลังกายแนะนำเป็นเซตนี้เพราะว่าจะจบในเซตเดียว ราคาจัดพิเศษอยู่ที่ 1,800 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง EMS ด้วยจะคุ้มมาก แล้วก็เห็นผลได้ไวในเดือนแรก ลดได้น้ำหนัก 5-8 กิโลใน 1 เดือน แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่ใจสั่นไม่โยโย่นอนหลับเป็นปกตินะคะ แล้วก็ส่วนสินค้าปลอดภัยในมาตรฐานของเราเหมือนกันก็มีตัว IL Carnitine ตัว ID Slender นะคะ ตัว I Glutathione นะคะ ตัวผิวขาวใสลดริ้วรอยปลอดภัยผ่านอย.เหมือนกันสินค้าทุกชิ้นปลอดภัยได้มาตรฐานแล้วก็ผ่านอย.นะคะ ตัวนี้จะเด่นเกี่ยวกับในการดักจับไขมันคนที่ยังทานของมันของทอดอารมณ์อยู่นะคะ ของหวานแนะนำให้ทานตัวนี้เพราะว่าจะบล็อกไขมันในมื้อที่ทานได้ดีเลย แล้วก็ตัว I-Carnitine ตัวเร่งการเผาผลาญแต่จะเหมาะคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ ก็คือจะทานได้เพราะว่าตัวนี้มันจะเบาๆหน่อย แล้วก็ราคาหน้ากล่องนะคะ ทุกตัว 1,290 บาทนะคะ ก็จะจัดโปรที่ 850 บาท นะคะ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง EMS 850 บาทนะคะ ส่วนตัวแอฟริกันตัวเดียวก็ 1,150 บาท ฟรีค่าจัดส่ง นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือตามยุคเศรษฐกิจอะถ้าเกิดว่าเบนซ์ร่วมด้วยช่วยได้ก็คือบางทีน้องต้องบอกเลยน้องๆบางคนเนี่ย save ค่าใช้จ่ายบางคนสั่งตัวเดียว หรือว่าอาจจะแบบ สั่งตัวเดียวลองทานก่อน งบไม่พอในการสั่งเซ็ตคู่ก็ ต้องบอกก่อนบางรอบจะเป็นสินค้าที่เบนซ์ทานเองเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะแกะกล่องนะคะจากแพ็คนะคะ แล้วก็ให้น้องๆบางรายทาน เพราะว่าบางรายสั่งกล่องเดียวก็จะแถมแต่อาจจะแถมได้นิดหน่อยเนาะแถมแบบเป็น 5 เม็ดตัวรัดตัวนี้ 5 เม็ดตัว ID ตัวนี้ 5 เม็ดส่งแซมแซมแถมมาให้พอดีกำลังจะส่งสินค้าแพ็คสินค้าอยู่พอดีนะคะ แล้วก็เมื่อทำการแจ้งโอนเนี่ยเมื่อ confirm สนใจสินค้าแล้วก็สามารถแจ้งโอนก็ส่งไปเลขที่บัญชี แล้วก็เมื่อแจ้งโอนเสร็จแล้วก็ถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จทางธนาคารมา แล้วก็ทางเราก็จะถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จ EMS นะคะ มากมายเพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าได้จะส่งสินค้าแล้วไม่ว่าทั้งไทยแล้วก็ทั่วโลกต่างประเทศนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ Google หรือ YouTube พิมพ์คำว่า b e n z y 23นะคะ BENZZEY 23 หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ก็ b e n z y Icelender นะคะ หรือว่าต้องการโทรมาสอบถามได้เลย 0846697896 แต่ว่าสอบถามรวดเร็วที่สุดเลยเนี่ยจะทาง Line นะคะ add ไลน์ที่กดคำว่าเพิ่มเพื่อนแล้วกดคำว่าเบนซี่23จะรวดเร็วมากนะคะ แล้วก็จะตอบทุกคำถามที่เราสามารถรู้แล้วก็ยินดีแนะนำอย่างตรงจุดวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ